เขมรปฏิเสธไม่ได้วางทุ่นระเบิด ทั้งที่ประเทศตัวเองมีทุ่นระเบิดตกค้างมากที่สุดในโลก กัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศที่มีทุ่นระเบิดตกค้างมากที่สุดในโลก ประมาณว่าอาจมีมากกว่า สี่ถึงหก ล้านลูก ตกค้างอยู่ทั่วประเทศ ส่วนใหญ่มาจากสงครามกลางเมือง ยุคเขมรแดง เวียดนาม และสงครามอินโดจีน จำนวนผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า มีประชาชนมากกว่า หกหมื่นสี่พัน คนได้รับผลกระทบ และมากกว่า สองหมื่นห้าพัน คนพิการถาวร เช่น ขาขาด แขนขาด ผู้เสียชีวิตหลายรายเป็นเด็กที่ไปเก็บของเล่นหรือเศษเหล็กจากพื้นที่ปนเปื้อน พื้นที่เสี่ยงส่วนใหญ่อยู่ตามแนวชายแดนตะวันตก เช่นจังหวัดบันเตียเมียนเจย พระวิหาร อุดรมีชัย และบางจุดอยู่ติดกับชายแดนไทย ประเทศที่มีประชาชนตายเพราะทุ่นระเบิดมากขนาดนี้ ควรขอโทษและรับผิดชอบ ไม่ใช่ปฏิเสธหน้าด้านๆ แล้วโยนความผิดให้ประเทศอื่น